สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนานาทุกท่าน วันนี้พาท่านมาชมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแล้วองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา นะครับ กี่ชายผมก็ไม่รู้นะครับ ดูแต่เนื้อกับ ไอ้คราบสนิม หรือออกไซด์ แล้วก็ดูกระแสโลหะนะครับ 3-4 ข้อแค่นี้นะครับ พวกหลุมตามดด้วย 3-4 ข้อเท่านี้นะครับ ท่านก็จะได้ พระแท้ทันยุคหลวงปู่ใช้ห้อยคอนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ องค์นี้ผมเคยทำเป็นช็อตนะครับ ขึ้นฟีด YouTube นะครับ นี่สวยมากก็เลยนำ มาให้ท่านได้ชมผ่าน คลิปนี้แล้วกันนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากจะได้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ที่ทันหลวงปู่ก็ อันดับแรกนะครับ ให้เราดูกระแสโลหะก่อนนะครับ ดูกระแสโลหะนะครับ มันต้องมี เส้นเสี้ยนของโลหะ ยังไงก็ต้องมีให้เห็นนะครับ ถึงแม้ว่าบางส่วนบางที่อาจจะหลอมรวมกันได้ดี แต่ยังไงก็ต้องเจอครับ ยังไงก็ต้องมีให้เห็นนะครับ เส้นเสี้ยนนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ดูง่ายนะครับสำหรับองค์ที่ไม่มีมีไหม ก็มีนะครับมี แต่ถ้าเราเจอ ถ้าเป็นระบบแบบ มีเส้นเสี้ยนปรากฏมันก็จะดูง่ายนะครับ อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเขาหล่อแบบโบราณแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นกรรมวิธีในการหล่อสมัยใหม่ การใช้ไฟ คงที่ อะไรประมาณนี้มันก็จะไม่ได้เป็นแบบที่เราได้เห็น ก็คือเป็นเส้นเสี้ยนนะครับ ถ้าเราเจอเส้นเสี้ยนก็ถือว่าเราดูง่ายนะครับ ดูง่าย อันดับที่2นะครับ ถามว่าของเก๊ทำได้ไหมก็น่าจะทำได้นะครับ อันที่2สิ่งที่เขายังทำไม่ได้ก็คือความเก่านะครับ พวกคราบสนิมคราบออกไซด์ที่เกิดขึ้นนะครับ องค์นี้ก็จะมี คราบสนิมนะครับคราบออกไซด์ที่เกิดขึ้น ดูง่ายครับดูนี่ เนียนตานะครับเนียนตา แต่ถ้าเป็นแบบอีกองค์หนึ่ง อีกองค์นี้ครับ องค์นี้เป็นเส้นเสี้ยนเหมือนกันนะครับ ทั่วองค์เลยนะครับ แต่ว่า คราบอะไรต่างๆมันน้อยมากนะครับคราบออกไซด์อะไรก็ ไม่เยอะนะครับ เหลือจะถูกล้างมานะครับนี่ จริงๆเราส่องดูใกล้ๆเราถึงจะรู้นะครับว่ามันเป็นเส้น จะเรียกยังไงดีมันคือเส้นมันเป็นเหมือนเสี้ยน เห็นเส้นเสี้ยนแล้วกันนะครับ แล้วก็เทียบความเก่านะครับ ความเก่าความเป็นธรรมชาติ ผิวแห้งไหมนวลตาไหม แล้วก็เชื่อว่าใน หลายๆคลิปมีผู้รู้ นักสะสมสมัยเก่าเนาะ เขาสะสมด้วยวิธีลักษณะแบบนี้มานานแล้วนะครับ ถ้าใครยังไปติดกับ เนื้อเหลืองอมเขียวอยู่นะครับสมัยก่อนผมก็เล่นแบบ หาเนื้อเหลืองอมเขียว หายังไงก็ไม่เจอเหมือนเขาสักทีนะครับ เหมือนจะแท้แต่ก็ไม่แท้นะครับ ก็เลย พอได้ศึกษาหาความรู้ว่าวิธีการหล่อแบบโบราณเป็น โลหะผสมมันเป็นยังไงมันต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างมันต้องมีอะไรให้เราได้เห็นบ้าง ก็เลยไปไล่เช็คดูหลวงพ่อเงินที่เคยเช่ามา เป็นร้อยๆองค์นะครับ ก็เลยไปเจอองค์นี้นะครับโชคดีมากนะครับ โชคดีมาก โชคดีตรงที่ว่า ปกติแล้วเนี่ยถ้าผมรู้ว่าเป็นพระเก๊เนี่ย แล้วก็ เล่นแค่ชอบนี่แหละแต่ว่าเรารู้ว่าไม่แท้แน่แบบนี้ ก็จะไม่ปล่อยให้คนอื่นนะครับ เพราะว่ามันดูไม่ดีนะครับ เรารู้ว่ามันไม่ดี ถ้าเรามีความจริงใจ พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกก็อยากได้ของแท้เนาะ ของแท้ แต่ถ้าเป็นแท้ทันยุคก็ต้องให้เก่าแบบนี้นะพี่ๆเพื่อนๆ แต่ถามว่าใน หลวงพ่อเงิน ยุคใหม่ๆใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ อย่างเช่นวัดทุ่งน้อยปี39ปี2525อะไรแบบนี้ปี15ปี2500หลวงพ่อเตียงอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ พุทธคุณก็ดีเหมือนกันขึ้นอยู่กับที่เราศรัทธาเนาะ ถ้าเราศรัทธา อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ที่ผู้พูดแบบนี้ก็เพราะว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เลย ชอบแล้วก็ศรัทธาในตัว ของหลวงพ่อนะครับก็เลยพยายามตามหาอยากได้ วัตถุมงคลที่ทันหลวงพ่อแต่ว่าก็ตามหลักสากลที่เขาเล่นกันแพงเหลือเกินครับ แพงเหลือเกินห้วยเขนก็แพงนะ ต้องมีหลายๆหมื่นนะครับสวยๆก็มีเป็นแสนนะครับเป็นแสน เราก็ พอดีเราก็ไปชม อาจารย์สอนหลายๆท่านนะครับ เขาแนะนำให้ดูกระแสโลหะ ให้ดูคราบ ออกไซด์ที่เกิดขึ้นนะครับรอยตามด ดูความเก่าดูความนวลตานะครับ สิ่งที่ ของเก๊ยังไม่ทำไม่ได้ก็คือความเก่านะครับ ส่วนพวกเส้นเสี้ยนเส้นอะไรเนี่ยเขาน่าจะทำได้แหละนะครับทำได้เราก็เจอเส้นเสี้ยนก็ต้องหาความเก่าด้วยนะครับ ว่า ออกไซด์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างมันต้องมีครับยังไงมันต้องมี พระบางองค์นี่เป็นออกไซด์คุมทั้งองค์เลยนะครับเพราะว่าพระผ่านอายุมาเป็นร้อยปีนะครับ เป็นร้อยปียังไงก็ต้องมีคุมผิวให้เห็นนะ แต่ว่าส่วนไหนที่โดนสัมผัสบ่อยจับบ่อย อาจจะลบเลือนไปก็ส่วนที่ยังไม่ลบก็น่าจะมีนะครับ อันนี้เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะครับ องค์นี้เป็นองค์ ที่ชอบมากนะครับ กับอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ พี่ๆเพื่อนๆอาจจะเจอในหลายๆคลิป ที่ผมยังไม่เคยได้ทำลงนะครับองค์นี้ก็ชอบเหมือนกันนะครับ ดูเก่านะครับ แต่อาจจะเก่าไม่สู้องค์เมื่อกี้ พี่ๆเพื่อนๆเห็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยส่องเข้าไปนี้ เป็นเส้นเสี้ยนทั้งองค์นะครับ ต้อง นี่เห็นไหมครับ เป็น แถวตรงนี้ครับนี่ เราจะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนเรียงกันเลยครับ มันเป็นเกี่ยวกับกระแสโลหะนะครับว่าการที่กระแสโลหะจะหลอมละลายด้วยอุณหภูมิที่มันไม่เหมือนกันนะ กว่าที่มันจะละลายมันก็ต้องใช้เวลานะครับ ความร้อนแล้วเราก็กำหนดอุณหภูมิไม่ได้สมัยก่อนนะ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ยังไงก็มั่นใจว่า ถ้ากระแสโลหะแบบนี้คือหล่อโบราณแน่นะครับ พอเรารู้ว่าหล่อโบราณแล้วเราก็ กลับมาเช็คดู คราบต่างๆนะครับว่า ปฏิกิริยาโลหะ ผ่านมา100 ปีเนี่ย มันต้องเกิดสนิมแหละ สนิมหยกสนิมอะไรก็ว่าไปนะครับ ต้องมีครับต้องมีแต่ถ้าไม่มีเราก็ อยากจะเช่ามาดูก็ได้นะครับเอามาไว้เปรียบเทียบนะครับแต่ถ้าเจอนี่ก็คือมีโอกาสแท้อยู่ 50-50 แล้วนะครับ ถามว่าผ้าใหม่ทำได้ไหมก็ทำได้นะ แต่ว่าคราบออกไซด์มันจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่เส้นเสี้ยนนี่ก็พอเห็นนะครับ แต่ว่า ออกไซด์มันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากจะได้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่ทันหลวงปู่ นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ และเป็นพระแท้นะครับ